ของขลังแท้ไม่ต้องพูดเยอะ สายมูต้องฟัง พระธาตุประจำวันเกิดทั้ง แปด องค์ เสริมดวง เสริมบุญ เสริมบารมี ใครเกิดมาไหนต้องรู้ สำหรับคนไทยเราการไปทำบุญไหว้พระ ถือเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และยังมีอีกหนึ่งความเชื่อเก่าแก่ ก็คือ พระธาตุประจำวันเกิด ทั้ง แปด องค์ ล้วนประดิษฐานอยู่ที่จังหวัดนครพนม ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนศรัทธา และใครได้ไปกราบก็จะได้รับพลังบุญตามวันเกิดของตนเอง หนึ่ง พระธาตุพนม วันอาทิตย์ พระธาตุพนมตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ริมฝั่งแม่น้ำโขง เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวนครพนม และยังเป็นที่เคารพของคนไทยทั่วประเทศ รวมถึงชาวลาว มีความเชื่อว่าใครได้มานมัสการครบเจ็ดครั้ง จะได้ชื่อว่าเป็นลูกพระธาตุ ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองเป็นสิริมงคลสูงสุด ทุกปีในวันเพ็ญเดือนสามจะมีงานใหญ่เพื่อบูชาพระธาตุพนมศรัทธาหลั่งไหลมามากมาย สอง พระธาตุเรนู วันจันทร์ พระธาตุเรนูตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุเรนู อำเภอเรนูนคร เป็นพระธาตุที่มีความงดงาม อ่อนช้อย ศิลปะแบบล้านช้าง ผู้ที่เกิดวันจันทร์เชื่อกันว่าใครได้มากราบไหว้จะทำให้รูปงามผ่องใส มีเสน่ห์เป็นที่รักใคร่ เปรียบเหมือนพลังแห่งพระจันทร์ที่โอบอุ้มความอ่อนโยนและความงาม สาม พระธาตุศรีคุณ วันอังคาร พระธาตุศรีคุณตั้งอยู่ที่อำเภอนาแก ว่ากันว่าพระธาตุองค์นี้ถูกสร้างขึ้นโดยกษัตริย์นักรบ เพราะพื้นที่นี้เคยเป็นยุทธภูมิสำคัญ ผู้ที่เกิดวันอังคารหากได้ไปกราบ จะได้รับพลังนักสู้ ใจแข็งแกร่ง อดทน ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค สี่ พระธาตุมหาชัย วันพุธกลางวัน พระธาตุมหาชัยตั้งอยู่ที่วัดธาตุมหาชัย อำเภอปลาปาก มีเอกลักษณ์คือ องค์พระธาตุทรงแปดเหลี่ยม คล้ายระฆังทอง ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุ ใครเกิดวันพุธกลางวัน ถ้าได้มานมัสการพระธาตุนี้ จะมีชัยชนะในชีวิต การเจรจา การค้า พูดจามีคนเชื่อถือ ห้า พระธาตุมรุกขนคร วันพุธกลางคืน พระธาตุมรุกขนคร ตั้งอยู่ที่วัดมรุกขนคร อำเภอพระธาตุพนม องค์พระธาตุสูง ห้าสิบจุดเก้า เมตร สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า ครบ ห้าสิบ ปีแห่งการครองราชย์ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน เชื่อกันว่าถ้าได้มากราบจะช่วยปัดเป่าเคราะห์ไฟ ให้รอดพ้นจากโรคภัยและอุปสรรค ชีวิตมั่นคงร่มเย็น หก พระธาตุประสิทธิ์ วันพฤหัสบดี พระธาตุประสิทธิ์ตั้งอยู่ที่วัดธาตุประสิทธิ์อำเภอนาว้า เดิมเป็นเจดีย์เก่าแก่ ต่อมามีการบูรณะและอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุรวมถึงพระอรหันตธาตุมาประดิษฐานไว้ ใครเกิดวันพฤหัสบดี ถ้าได้แก่กราบ จะได้รับอานิสงส์ใหญ่ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และชีวิตเต็มไปด้วยความมั่นคง เจ็ด พระธาตุท่าอุเทน วันศุกร์ พระธาตุท่าอุเทน ตั้งอยู่ในวัดท่าอุเทน อำเภอท่าอุเทน องค์พระธาตุหันไปทางทิศเหนือ ซึ่งตรงกับทิศประจำของพระศุกร์ ผู้ที่เกิดวันศุกร์เชื่อกันว่าถ้าได้มากราบ ชีวิตจะรุ่งเรืองเหมือนแสงอรุณ เจริญด้วยศิลปะ ความงาม และความคิดสร้างสรรค์ แปด พระธาตุนคร วันเสาร์ พระธาตุนครตั้งอยู่ที่วัดมหาธาตุ อำเภอเมืองนครพนม พระธาตุองค์นี้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูปทองคำ เงิน ผู้ที่เกิดวันเสาร์ถ้าได้ไปนมัสการ จะเสริมบุญบารมีให้มีอำนาจวาสนา เป็นเจ้าคนนายคน นี่คือพระธาตุทั้ง แปด องค์ ประจำวันเกิดแต่ละวัน ใครเกิดวันไหนอย่าลืมไปกราบเพื่อเสริมสิริมงคล ให้ชีวิตมั่นคง รุ่งเรือง สายมูต้องทำ สายบุญต้องไป แชร์เก็บไว้แล้วบอกผมในคอมเมนต์ว่าคุณเกิดวันอะไร พระธาตุของคุณคือองค์ไหน